Sabbe sattā averā, sabbe sattā abyāpajjhā, sabbe sattā anīghā, sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงอย่าได้เบียดเบียน อย่าได้มีเวรมีภัยซึ่งกันและกันเลย ขอให้อยู่จงในสันติ ขอให้มีสันติกันทั้งโลก ท่านทั้งหลายที่บริจาคทรัพย์เพื่อใช้เข่นฆ่า ควรหันมาบริจาคทรัพย์เพื่อนำอาหารนั้นไปเลี้ยงดูผู้คนที่อยู่บนโลกนี้ให้มีความสันติ ให้มีความสันติ ชุ่มชื่นเบิกบาน จะเกิดประโยชน์แก่ตนเองอย่างยิ่ง ขอท่านทั้งหลายที่มีความคิดเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ จงกลับเป็นสัมมาทิฏฐิ ประพฤติปฏิบัติด้วยความเมตตาต่อสัตว์โลกด้วยกันทุกท่านเทอญ